มันเย็นแล้วอะ เพราะว่า เป็ดเอามาแล้วไปแช่ตู้เย็นไว้ ตอนแรกคิดว่าจะไม่หิว แล้วก็จะเก็บไว้กินตอนเช้า อุ๊ย ปลาหมึกหลุด <coughs> อย่าหลุดสิ มาครับ อุ้ย อาชิ้นนี้มันอยากแยก มา คำที่สองครับคุณผู้ชม คำที่สาม จะเป็น <coughs> ปลาทูน่าเหรอ ใช่ปะ ไม่แน่ใจเป็นทูน่าไหม ทูน่าข้าวแล้วก็ห่อสาหร่าย อย่าหลุดนะ คำใหญ่มาก ทูน่าอร่อย อร่อยมาก ปูอัดห่อสาหร่ายครับ <coughs> ข้าวหก อันนี้ อันนี้คำใหญ่จริง กินคำเดียวไม่ได้ มา <coughs> สาหร่าย โอ้ตายตาย มันแตกอ่ะ <coughs> เอางี้ทุกคนมันแตกอ่ะ มัน คำนี้มันแตกยังไงก็ไม่รู้ สาหร่ายว้ายเห็นไหมหลุดจริง <laughs> ทำไงทีเนี้ย เสียงนาฬิกาปลุกก็มา ปลุกตอนนี้ ขอกิน อันนี้คำหนึ่ง แท้แดง มา ปู อัด อีกแล้ว ชื่อนะครับ วาซาบิแรงมาก อันนี้เป็นอะไรอ่ะ แซลมอน แต่ว่าเป็น ไม่ใช่แซลมอนอ่ะ ปลาหมึกเหรอ ปลาหมึก เดี๋ยวไปเก็บทูน่าไว้กินคำสุดท้าย <coughs> เพราะว่าทูน่าอร่อยมาก อุ้ย แฮมครับ แฮม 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 มา <coughs> อันนี้ต้องสองคำแน่เลย ปวดสาหร่าย แล้วก็ สาหร่ายดำสาหร่ายเขียว จะกินสาหร่ายชิ้นนี้ยังไง ไปซื้อมา 11 คำนะครับ มันเป็น 10 คำแถม 1 อิ่มข้าวพอดี ทุกคน <coughs> ทูน่าอร่อยมาก เห็นปะ กล้องไม่โฟกัสเลย คำใหญ่มาก คำใหญ่มาก หมดแล้ว เรียบร้อย ตอนนี้เป็นเวลา สี่ทุ่ม51 ยังไม่ถึง 5 ทุ่ม กินข้าวได้อยู่ <laughs> เดี๋ยวไปค่อยไปออกกำลังกายออกทีหลังนะ เพราะว่าความหิวมันทรมานน่ะ กว่าจะข้ามคืนไปได้ดังนั้นมันก็ต้องมีของกินนะครับคุณผู้ชม ใครที่หิวเหมือนเป็ดสามารถไปหาซื้อมากินได้นะ หรือว่าดูคลิปเป็ดแล้วก็นั่งกินเป็นเพื่อนแล้วกันนะครับ วันนี้ โอ้ย เป็ดจะเลอ <coughs> วันนี้เป็ดต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ มีอะไรติดฟันไหมเนี่ย มันมีเลยว่ะ
สนับสนุนโดยน้ำพริกกากหมูและพริกทอดตราแม่ไก่ สนใจสั่งซื้อสินค้า แอด LINE ID Thesmileduck หรือสแกน QR Code ด้านหน้าจอ น้ำพริกกากหมูและพริกทอดตราแม่ไก่ ผลิตสดใหม่ทุกอาทิตย์